สวัสดีค่ะพี่ๆขาวันนี้นะคะน้องณัชชาก็จะพาพี่ๆมาชมมีดกันค่ะ มีดเล่มนี้นะคะ มีพี่เจ้าของนะคะสั่งทำน้องใหม่เป็นของตัวเองเลยค่ะ มีดเล่มนี้นะคะ ใบมีดยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สันหนาอยู่ที่ หก มิลเลยค่ะ ในส่วนของตัวด้ามนะคะ ยาวอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ เหล็กตัวนี้นะคะทำมาจากเหล็กซับกาวนะคะ เหล็กซับกาวนะคะ ตอบโจทย์พี่ๆมากๆ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะสบายกระเป๋า แล้วก็เวลาการใช้งานเนี่ยก็คมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทนด้วยนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ เราแถมไปพร้อมกับปลอก พี วี ซี แบบนี้เลยค่ะ ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รวมจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะได้มีดแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องณัชชาก็ยังรับทำให้พี่ๆอยู่ค่ะเรื่อยๆเลย และในส่วนของตัวด้ามมีดหรือเล่มมีดเล่มนี้นะคะ <coughs> พี่ๆสังเกตได้เลยว่าตัวมีดเนี่ยในส่วนของคมตรงนี้นะคะ มันจะเล่นแสงสวยมาก ใครที่ชื่นชอบแบบนี้สไตล์แบบนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ค่าตัวกันย้ำกันอีกทีอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รวมจะส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ เราจะพาพี่ๆนะคะ ไปชมคลิปเทสกันเลยค่ะไปชมคลิปเทสมาเป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกตาต้องใจกันบ้างหรือเปล่า ความคมน้องนะคะ น้องณัชชาก็บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆ เพราะว่าเราทำการชุบเหล็กในอุณหภูมิที่พอดีนะคะ เวลาที่พี่ๆเอาไปใช้ก็จะตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ นี่เลย สำหรับพี่ๆท่านใดที่สั่งซื้อไปนะคะ เวลาใช้งานก็ระวังมือกันด้วยนะคะย้ำกันอีกทีมีดเล่มนี้ใบมีดยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว สันหนาอยู่ที่ หก มิลเลยค่ะ ตัวเหล็กนะคะทำมาจากเหล็กซับกาวอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้ามนะคะ ยาวอยู่ที่ หก นิ้ว ปลอกคอตรงนี้เป็นปลอกคอสแตนเลสนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รวมจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่ๆซื้อมีดหนึ่งเล่มน้องณัชชาแถมปลอก พี วี ซี อัดเข้ารูปแบบนี้ไปให้พี่ๆเลยค่ะ เป็นมีดพร้อมกับปลอกแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อหรือว่ามีมีดมีสไตล์มีดแบบไหนที่อยู่ในใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ อันนี้เราจะเป็นการอัปเดตงานให้พี่ๆได้ชมนะคะ ว่าน้องณัชชาเนี่ยทำมีดเล่มนี้แล้วก็เวลาเสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมจะจัดส่งให้พี่ๆเนี่ยน้องณัชชาก็จะอัปเดตให้พี่ๆชมแบบนี้เลยค่ะ <coughs> บางท่านอาจจะไม่ได้เข้ามาอัพใน YouTube ให้ชมเนาะแต่ว่าณัชชามีการอัปเดตงานเนี่ยตัวต่อตัวกับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกลัวเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของการชำระเงินนะคะน้องณัชชารับเพียงแค่ช่องทางการโอนเท่านั้นด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นงานฝีมือนะคะ พี่ๆโปรดเห็นใจด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดปลายทางค่ะ ปลายทางเนี่ยมีทั้งภาษีแล้วก็มีการตีกลับนะคะน้องณัชชาอยากจะออกมา พูดให้พี่ๆฟังตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าบางท่านก็อยากจะได้ปลายทางนะคะ แต่ว่าปลายทางมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินกว่าต้นทุนที่เราจะรับไหวนะคะ เพราะว่าถ้าสินค้าตีกลับมามันเป็นงานฝีมือเนาะพี่ๆ บางคนเนี่ยก็ชอบแบบนี้แล้วก็สั่งทำเป็นแบบของตัวเองนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจลูกค้าท่านอื่นนะคะ แล้วก็ยังต้องเก็บไว้อยู่ด้วยเนาะ เพราะว่ามีดบางเล่มนะคะ พี่ๆสั่งทำมาเป็นสไตล์ของตัวเองถูกใจตัวเองแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นน้องณัชชาก็เลยจะรับเพียงแค่ช่องทางการโอนนะคะ แต่พี่ๆไม่ต้องกังวลเลยค่ะ น้องณัชชาเนี่ยมีเครดิตส่งของให้พี่ๆได้เช็คด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่มั่นใจก็สามารถทักมาเช็คเครดิตส่งของกันก่อนได้ค่ะ เพราะว่าเราทำมีดแบบนี้ขายมาหลายปีแล้วนะคะ เพียงแค่เราไม่ได้มาเปิดช่องทางการขายผ่านทาง YouTube ค่ะ เมื่อก่อนเราขายอีกที่หนึ่งแล้วก็ตอนนี้เรามาเปิดขายผ่านทางช่องทาง YouTube เพราะฉะนั้นเชื่อใจได้เลยค่ะว่าทำจริงส่งจริงแน่นอนค่ะ ไม่มีโกงแน่นอนนะคะ สำหรับใครที่อุดหนุนก็น้องณัชชาอยากจะขอบคุณมากๆนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าเก่าหลายๆท่านก็อุดหนุนกันบ่อยมากๆเหลือเกิน ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับมีดเล่มนี้นะคะ ถูกตาต้องใจใครนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามทักมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็เป็นเหล็กซับกรามนะคะสำหรับใครนะคะที่มีมีดอยู่ในใจเนาะอยากจะสั่งทำนะคะ สามารถเลือกเหล็กเองได้เลือกสไตล์แบบมีแบบอยู่ในใจก็วาดออกมาให้น้องณัชชากับช่างทำได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมมาเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็อยากจะฝากพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องณัชชาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย